สันดานแห่งโชคชะตาเชื่อมโยงหัวใจสอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง รักไม่หลอก บทประพันธ์โดยเตชิตา เรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนา ความลับในเงามืด และหัวใจที่กำลังเดินเข้าใกล้ความจริง ความสัมพันธ์ที่เคยคลุมเครือ กำลังถูกท้าทายด้วยแรงปรารถนาและความไว้ใจ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเข้มข้น อย่าพลาดแม้แต่คำเดียว ก่อนจะไปติดตามเรื่องราวกันต่อ ฝากกดไลค์ แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการพลิกเกมของหัวใจ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ยามเย็นที่ท้องฟ้าระบายด้วยสีส้มอมชมพู ลมอ่อนๆพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้ให้ลอยวนอยู่ในอากาศ ดอกไม้หลากสีในสวนพลิ้วไหวเอนตามแรงลม คล้ายกำลังเต้นรำเคล้าคลอสายลมโชยอ่อนๆ ปลอบประโลมหัวใจอ่อนไหวของใครบางคน พร้อมรบถือช่อดอกไฮเดรนเยียสีน้ำเงิน ที่เขาเพิ่งเด็ดมาจากมุมหนึ่งของสวน ดอกไม้สีน้ำเงินผสมกับสีขาว สื่อสารถึงความมุ่งหวังอย่างชัดเจน เขาหยุดยืนตรงหน้าวาดฝันที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงอ่อนจางของอาทิตย์อัสดง ดวงหน้าของเธอเปล่งประกาย ราวกับมีแสงของตัวเอง สำหรับคุณ พร้อมรบพูดขึ้นพลางยิ้ม แววตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ขณะยื่นช่อดอกไม้ให้หญิงสาว ที่ยื่นมือรับช่อดอกไม้ไปถือไว้ พลางหลุบตาลงมองมัน ราวกับกลัวว่าหัวใจของเธอจะเผลอแสดงอะไรออกมา ดวงหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีระเรื่อ เมื่อได้ยินคำพูดของเขา ขอบคุณค่ะ เธอพูดเสียงเบา แต่กลับยิ้มกว้างขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ทำเอาพร้อมรบเผลอยิ้มตาม ก่อนจะพยักหน้าไปทางม้านั่งใกล้ๆ ที่ล้อมรอบด้วยพุ่มดอกไม้สีม่วงสดใส ไปนั่งคุยกันตรงนั้นดีกว่า ทั้งสองนั่งลงข้างกัน บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมกับเสียงใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ วาดฝันเหลือบมองพร้อมรบ ที่ยังคงถือใบไม้เล็กๆในมือขยำเบาๆ คล้ายกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อพูดอะไรบางอย่าง เหมือนฝัน พร้อมรบเอ่ยขึ้น หลังจากความเงียบปกคลุมไปครู่หนึ่ง คะ เธอหันไปมองเขา ดวงตาใสแจ๋วของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในทะเลของความอบอุ่น ผมอยากจะบอกกับคุณว่า ตั้งแต่วันนี้คุณสามารถพูดกับผมได้ทุกเรื่อง ถึงแม้บางเรื่อง ผมอาจจะทำใจเชื่อได้ยาก แต่ผมจะพยายามเพื่อทำให้คุณได้ชีวิตปกติของคุณคืนมา คุณมีผม และเราจะมีความหวังเสมอ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ จนหญิงสาวต้นหลบสายตามองช่อดอกไม้ที่เขามอบให้ อย่างปลาบปลื้ม แม้ไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่สายตาของเธอที่มองเขา เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณ แพทย์หนุ่มยิ้มบางๆขณะมองเธอ ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา และจะต้องเผชิญกับอะไรในอนาคตข้างหน้าก็ตาม ผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ วาดฝันนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะยิ้มออกมา ดวงตาเธอฉายแววของความตื้นตัน คุณใหญ่ คำพูดของคุณทำให้ฉันรู้สึกดีมากจริงๆ ไม่ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับชีวิตฉันเพราะอะไร แต่เรื่องดีเรื่องเดียวที่เกิดขึ้นกับฉันตอนนี้ ก็คือคุณค่ะ ขอบคุณที่อย่างน้อยโชคชะตาก็ยังปราณีฉัน ถึงได้ส่งให้ฉันมาพบกับคุณ แสงสุดท้ายของอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงแสงจันทร์ที่เริ่มฉายส่องลงมาบนสวนดอกไม้ ทั้งสองมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งในความเงียบงัน ราวกับเวลาหยุดหมุน เพลงรักเดินออกจากออฟฟิศ หลังแสงสุดท้ายของอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศรอบตัวดูเงียบผิดปกติ จนเธอรู้สึกอึดอัด ซอยที่เธอเดินผ่านกลับไร้ผู้คน ขณะที่ถนนมักคึกคักไปด้วยเสียงพูดคุยของผู้คนที่เลิกงานพร้อมกัน วันนี้มีเพียงเสียงรองเท้าของเธอ สะท้อนก้องในซอยแคบ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ จนเร่งเท้าขึ้นตามสัญชาตญาณ อยู่ๆ เสียงฝีเท้าหนักๆที่ดังอยู่ห่างๆ ก็ดังใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาทำให้รู้สึกเย็นวูบและหวาดระแวง หัวใจเพลงรักเริ่มเต้นเร็วขึ้นเธอหยุดยืนชั่วครู่ทดสอบบางอย่าง และฝีเท้าคู่นั้นพลันหยุดลงพร้อมเธอเช่นกัน เธอกำลังจะหันไปมองด้วยความระแวง ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้จนเกือบประชิดตัว ส่งยิ้มแปลกๆให้เธอพลางพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่า น้องครับ มาคนเดียวหรอ เพลงรักถอยหลังอย่างรวดเร็ว น้ำเสียงแปลกประหลาดของชายคนนั้นทำให้เธอขนลุก เธอหันไปมองซ้ายขวา หวังว่าจะมีใครสักคนเดินผ่านมาช่วยเธอ แต่รอบตัวกลับเงียบสงัด เธอถอยห่างไปอีก2-3 ก้าว จนแผ่นหลังชนเข้ากับกำแพงด้านหนึ่ง หัวใจเต้นแรงอย่างตระหนก จะรีบหนีไปไหนหรอ ชายคนนั้นกลับก้าวตามเธอมาอีก คำพูดที่เอ่ยออกมาฟังดูเยาะเย้ยในน้ำเสียง ขณะที่เพลงรักมองหาทางหนีทีไล่ สายตาเธอเลื่อนไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เดินมาจากอีกฝั่งของซอย ชายคนนั้นเป็นชายร่างสูง สวมหมวกปีกกว้าง เสื้อแจ็คเก็ตสีเข้ม เขาเร่งฝีเท้าเข้ามาใกล้ก่อนจะเอ่ยเสียงหนักๆอย่างทรงพลัง มีอะไรให้ช่วยไหมครับ นายตำรวจหนุ่มเอ่ยเสียงเข้ม ในตาแข็งกร้าวตวัดมองคนร้ายที่คุกคามหญิงสาวเป็นคำเตือนอยู่ในที และเสียงของเขาทำให้เพลงรักหันไปมองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ชายโรคจิตที่คุกคามเธอกลับหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง มองไปที่ชายคนใหม่อย่างหวาดระแวง ก่อนจะเผลตัวจากไปทันที เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้นไป ชายยศเอ่ยเสียงนุ่ม คุณโอเคไหมครับ เพลงรักถอนหายใจอย่างโล่งอก ยิ้มขอบคุณอย่างเกรงใจ ขอบคุณมากนะคะ คุณช่วยฉันไว้จริงๆ ชายยศมองหน้าเธออย่างอ่อนโยน พลางเอ่ยด้วยความสุภาพ ไม่เป็นไรครับ ผมผ่านมาพอดี เห็นท่าทางคุณเหมือนจะมีปัญหา อย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะรบกวน ผมเองก็เดินผ่านแถวนี้บ่อยๆ ครับ เพลงรักลังเลเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้าให้เขาด้วยความขอบคุณ ทั้งคู่เริ่มเดินไปด้วยกัน ชัยยศตั้งใจเดินข้างเธอไปจนถึงหน้าทางเข้าที่พักอย่างไม่รีบร้อน เขาเดินขนาบไปข้างๆห่างพอสมควร เพื่อให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย และไม่ได้ถามอะไร ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เขาเพียงยิ้มและกล่าวอย่างสุภาพ
คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ ซอยนี้ดูเปลี่ยวๆไปหน่อย ถ้าต้องเดินคนเดียวทุกวันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
เพลงรักพยับหน้ารับคำเบาๆ ปกติมันก็ไม่เปลี่ยวขนาดนี้หรอกค่ะ แต่วันนี้บรรยากาศมันเงียบแปลกๆ เธอหันไปมองเขาเล็กน้อย พลางคลี่ยิ้มจางๆ ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันเมื่อกี้
ยินดีครับ
ชัยยศยิ้มเล็กๆให้เธอ เขามองเธอด้วยสายตาที่ใส่ใจ แฝงไปด้วยความจริงใจ
แค่ผ่านมาเห็นพอดีนะครับ ไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณตกใจนะ
ไม่ค่ะ คุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ชัยยศใช้โอกาสนี้ ค่อยๆ ซึมซับข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเพลงรักอย่างตั้งใจ เขาสังเกตเห็นรอยยิ้มอ่อนๆ ที่ประดับบนใบหน้าของเธอ ซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในตัวเธอ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ เขารู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้มีความลับบางอย่างอยู่ในแววตา แม้ว่าเธอจะพูดจาเปิดเผยและจริงใจ เมื่อถึงหน้าประตูอพาร์ตเมนต์ เพลงรักเอ่ยเสียงเบา คุณล่ะคะ บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดินมาส่งฉันขนาดนี้ ไม่ลำบากใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ ผมอยู่ไม่ไกลจากนี้นัก แถมได้มาเป็นบอดี้การ์ดชั่วคราวแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
เขากล่าวอย่างอารมณ์ดี พลางหัวเราะเบาๆ ทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย นายตำรวจหนุ่มยิ้มและพยักหน้าให้เธอด้วยความจริงใจ
เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือ คุณบอกผมได้เสมอนะครับ ถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันก็ได้นะ
เพลงรักยิ้มตอบเล็กน้อย เธอพยักหน้าและกล่าวอำลาเขาเบาๆ ก่อนเดินหายเข้าไปในอาคาร ชัยยศยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สายตายังคงจับจ้องไปที่อาคารของเธออย่างครุ่นคิด ในใจเขาเริ่มตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกประทับใจอย่างไม่รู้ตัว รุ่งขึ้นเป็นเช้าวันหยุดซึ่งเพลงรักมักจะมาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำแต่เช้าตรู่ของวันหยุดในทุกสัปดาห์ สวนสาธารณะดูเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องแทรกความเงียบไว้ ให้บรรยากาศชุ่มชื้น เธอสูดหายใจรับอากาศยามเช้า ขณะกำลังจ็อกกิ้งอย่างผ่อนคลาย กระทั่งได้ยินเสียงเห่าดังลั่นสวนสาธารณะ ทำให้เพลงรักหันไปมองเห็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ กำลังพุ่งตรงเข้ามาทางเธอ สายตาของมันแน่วแน่และตั้งมั่น เหมือนหมายจะทำให้เธอหวาดกลัวจนต้องหนีไป แต่เพลงรักยืนนิ่ง ขณะใจเต้นระรัวด้วยความตกใจ เธอรู้ว่าการวิ่งหนีอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่ไม่รู้จะรับมืออย่างไรดี ในจังหวะที่เพลงรักยังไม่ทันได้ตัดสินใจว่าควรทำเช่นใด นั้นชัยยศก็พุ่งเข้ามายืนบังหน้าเธอ สายตาเขาจับจ้องไปที่สุนัขตรงหน้าด้วยแววจริงจังและสงบนิ่ง เขาแยกขาออกเล็กน้อย ย่อตัวลงเพียงเล็กน้อย และใช้แขนทั้งสองข้างยกขึ้นข้างตัว เพื่อสร้างภาพให้ตัวเองดูใหญ่ขึ้น
อยู่นิ่ง ๆ อย่ากระพริบตา
เขาพูดเบาๆกับเธอ ขณะที่ยังคงจับจ้องสุนัขตรงหน้าไม่ลดละ ทำให้สุนัขหยุดฝีเท้าอยู่ห่างจากชัยยศเพียงไม่กี่ก้าว มันจ้องตอบด้วยสายตาสงสัยและลังเล แต่ชัยยศยังคงตั้งท่าข่มขวัญ ดวงตาเขามองตรงไปที่สุนัข พลางส่งเสียงขู่ต่ำเบาๆ ทำให้สุนัขเริ่มถอยหลังเล็กน้อย ก่อนจะหันตัวและวิ่งออกไปในทิศทางอื่นอย่างไม่คิดหันกลับมาอีกต่อไป ขณะที่เพลงรักถอนหายใจอย่างโล่งอก หันมามองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ นี่คุณทำแบบนี้บ่อยๆหรอคะ
ก็พอได้เจอบ้างครับ เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ
เธอมองเขาด้วยความสงสัยเล็กน้อย งานของคุณนี่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองคนมากเลยนะคะ เขายิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนตอบกลับ
ครับ ผมเป็นตำรวจน่ะ ถ้าจะให้ช่วยป้องกันอะไรอีกก็บอกได้เลยนะครับ
เสียงหัวเราะเบาๆของเธอทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย ทั้งสองเริ่มรู้สึกสนิทสนมขึ้นมาอีกนิดจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ เช้าวันหยุดแสนสงบของเพลงรักเริ่มต้นขึ้นหลังกลับมาจากสวนสาธารณะ เมื่อแยกกับชัยยศ เธอเดินกลับมาที่ห้องพักของตนเอง ด้วยความรู้สึกผ่อนคลายจากการออกกำลังกาย เธอคิดจะใช้เวลาว่างวันนี้จัดเก็บห้อง และล้างจาน เพราะตั้งใจไว้แล้วว่า ต้องทำให้ห้องพักเป็นระเบียบเสียที เสียงน้ำกระทบจานในอ่างล้างเบาๆ ขณะที่เธอล้างจานที่วางทิ้งไว้มาหลายวัน เสร็จแล้วเธอก็เดินไล่จัดเก็บสิ่งของที่วางเกะกะตามที่ต่างๆ โดยเฉพาะหนังสือและของที่ไม่ค่อยได้ใช้ ที่กองไว้บนโต๊ะทำงาน เธอเหลือบไปเห็นกล่องพัสดุขนาดเล็กกล่องหนึ่ง ที่ซุกอยู่ใต้กองเอกสาร และเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ตัวเองได้รับมันตั้งแต่หลายเดือนก่อน แต่ยังไม่ได้เปิดเลย เพลงรักหยิบกล่องพัสดุนั้นขึ้นมาดู พอเห็นลายมือที่จ่าหน้าให้เธอด้วยลายมือหวัดๆที่คุ้นตา ก็ทำให้เธอรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นในใจ ความทรงจำเกี่ยวกับจรัสสีที่หวนกลับมา เพลงรักหายใจเข้าเบาๆ ก่อนจะค่อยๆ แกะกล่องพัสดุอย่างระมัดระวัง ในกล่องมีสมุดบันทึกเล่มเล็กที่ถูกเย็บไว้อย่างเรียบร้อย กระดาษบางหน้าดูหมองคล้ำและเก่าจาง มีซองจดหมายเล็กสีขาวที่เขียนด้วยลายมือของจรัสสี ใจความข้างหน้าซองเขียนว่า ถึงเพลงรัก เธอหยิบซองจดหมายออกมา พลางคลี่จดหมายออกด้วยความรู้สึกทั้งสับสนและอาลัย รอยหมึกที่เขียนด้วยลายมือวัดๆของจรัสสี มีบางหน้าที่กระดาษขาดหายไป และหมึกบางบรรทัดดูเลอะเลือน เหมือนถูกละเลงด้วยน้ำตา บางคำอ่านยากแต่เธอพยายามไล่สายตาอ่านอย่างตั้งใจ หน้าแรกของบันทึกเต็มไปด้วยเรื่องราวในชีวิตประจำวัน จนเธอเลื่อนสายตามาถึงวันที่มีหัวข้อเน้นด้วยหมึกเข้มว่า
เรื่องราวของรัชตะและลัทธิแปลวิญญาณ มันเริ่มต้นจากความบังเอิญที่ฉันเจอมนัสคุยกับรัชตะในห้องลับของเขา ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่การพูดคุยกันธรรมดา แต่เมื่อฟังดีๆ ฉันเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นการพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงจิตวิญญาณอะไรบางอย่าง และคำว่า แปลวิญญาณ ที่รัชตะพูดถึงกับมนัสบ่อยๆ ทำให้ฉันสังหรณ์ใจ มันเป็นลัทธิหรือความเชื่อบางอย่างที่พ่อของรัชตะกับมาริสานับถือและเชื่อมั่นอย่างมาก เพลงรักอ่านไปถึงบรรทัดต่อไป ใจของเธอเต้นระทึกขึ้น เมื่อเห็นข้อความที่จรัสศรีบันทึกถึงการพบคลิปเสียงสนทนาลับ ระหว่างรัชตะกับมนัสซึ่งเป็นบทสนทนาที่เธออัดเก็บไว้ในมือถือ ฉันแอบอัดเสียงไว้ ตอนที่มนัสกับรัชตะ คุยกันเรื่องการแปลวิญญาณ และเรื่องที่พวกเขาพูดถึงการกำจัดรังสิตพี่ชายแท้ๆของรัชตะเอง มือของเพลงรักสั่นน้อยๆ ขณะเปิดไปยังหน้าถัดไป เป็นวันที่จรัสศรีบันทึกด้วยความตื่นเต้น แต่แฝงไปด้วยความหวาดกลัว เพลงรักพลิกไปยังหน้าต่อไปของบันทึก และหยุดอ่านเมื่อพบข้อความที่จรัสศรีบันทึกด้วยลายมือที่รีบเร่ง เหมือนเขียนในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสับสน และความหวาดระแวงที่มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อความนั้นอ่านได้ว่า มนัสเริ่มเล่าให้ฉันฟังถึงเรื่องบ้าๆที่เขากับรัชตะทำกัน เขาบอกว่ารัชตะวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว และทุกอย่างเริ่มจากมาริสา ผู้หญิงที่พ่อของรัชตะเชื่อว่า เธอมีพลังวิเศษ สามารถแปลวิญญาณคนตาย ให้เข้ามาสิงสู่ในร่างของคนเป็นได้ นายรังสรรค์คิดจะใช้ร่างของรัชตะเป็นร่างใหม่ของรังสิตให้เขากลับมามีชีวิตแทน เพลงรักอ่านข้อความนี้แล้วใจเต้นระทึกไปด้วยความตื่นเต้น ปนความไม่เชื่อ เธอพลิกไปหน้าถัดไปเพื่ออ่านต่อ และพบว่า จรัสศรีบันทึกเรื่องราวที่สะเทือนใจและน่าหวาดกลัวยิ่งขึ้นไปอีก รัชตะเห็นความเชื่อของพ่อเขาเป็นโอกาส เขาจึงวางแผนร่วมกับมาริสา แสดงละครหลอกนายรังสรรค์ว่ามีการแปลวิญญาณเกิดขึ้นจริง
เพื่อให้พ่อเขาเชื่อว่ารัชตะคือรังสิตกลับชาติมาเกิดใหม่
และทุกอย่างก็เป็นแผนที่มนัสเองก็คอยช่วยรัชตะปิดบัง หลอกทุกคนไปตามที่รัชตะต้องการ เพื่อให้ได้มรดกและอำนาจจากพ่อของเขา เพลงรักรู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอไม่อาจเชื่อได้ว่า เรื่องทั้งหมดเป็นการหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์และความโลภอย่างแท้จริง ฉันมั่นใจแล้วว่า ลัทธิแปลวิญญาณของมาริสาเป็นแค่เรื่องหลอกลวง มาริสาไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรทั้งนั้น มีแต่ความลวงโลกเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น แต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ ฉันอาจจะไม่ปลอดภัย ทั้งรัชตะและมาริสาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความลับนี้ และชีวิตของฉันกับมนัสกำลังตกอยู่ในอันตราย เราสองคนรู้เรื่องของพวกเขามากเกินไป ดวงตาของเพลงรักเต็มไปด้วยความตกตะลึง เธอจับบันทึกของจรัสศรีไว้แน่น และนึกถึงความเจ็บปวดที่เพื่อนรุ่นพี่ของเธอเผชิญอย่างโดดเดี่ยว ในตอนนี้ เพลงรักรู้แล้วว่า เรื่องราวของรัชตะ มาริสา และลัทธิแปลวิญญาณนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อผิดๆ แต่มันคือการหลอกลวงเพื่อแสวงหาอำนาจและเงินทองที่อันตราย และเธอรู้ดีว่า เรื่องทั้งหมดนี้ต้องถูกเปิดเผย เธอวางสมุดบันทึกของจรัสศรีลงด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ดวงตากลับแน่วแน่ขึ้น เธอสูดหายใจลึกๆ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาพี่ชาย ฮัลโหลเพลง
เสียงพลพรหมตอบรับด้วยน้ำเสียงสบายๆ แฝงความแปลกใจเล็กน้อยที่น้องสาวโทรมาหาด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด
พี่พล เพลงรักพูดเสียงเบา แต่แฝงด้วยความจริงจัง ฉันมีเรื่องสำคัญจะต้องบอกพี่ เรื่องพี่จ๋าลูกป้าจุกที่ถูกฆาตกรรม ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำไมเพลง เพลงเจออะไรหรอ เพลงรักกลืนน้ำลาย ตัดสินใจเล่าทุกอย่าง ทั้งที่หัวใจยังเต้นแรง ฉันเจอบันทึกของพี่จ๋า กับคลิปเสียงบางอย่าง เธอเขียนทุกอย่างไว้ ทั้งเรื่องรัชตะ และมาริสา ลัทธิแปลวิญญาณอะไรนั่นก็เกี่ยวด้วย พี่จ๋าน่ะ เขาตายอย่างโดดเดี่ยวและทรมานเหลือเกิน เพราะพยายามจะบอกความจริง ปลายสาย เงียบสงัดเป็นราวกับตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน น้ำเสียงของเขาดูเคร่งขรึมขึ้น
ถ้าเป็นอย่างที่เพลงบอก งั้นก็เอาหลักฐานไปให้ตำรวจเลย เพลงจะปลอดภัยกว่า อย่าไปยุ่งกับเรื่องของพวกเขามากนะ มันอันตราย
ฉันรู้พี่ ฉันจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปให้เพื่อนที่เป็นตำรวจ เพลงรักตอบแม้ใจจะยังหวัดหวั่นเล็กน้อย แต่ก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ในเวลาที่หวานซึ่งแอบฟังอยู่ทุกถ้อยคำทำเป็นเดินออกไปด้วยท่าทีไม่รีบร้อน ในใจเธอเต็มไปด้วยความคิดวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่ได้ยิน เธอรีบคิดหาทางติดต่อมาริสาโดยไม่รอช้า ขณะที่เพลงรักค่อยๆสงบอารมณ์ และรวบรวมสติเมื่อคิดถึงชัยยศนายตำรวจที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่กลับมีบางอย่างในตัวที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย เธอตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมกับเลื่อนหาเบอร์ของเขา เธอติดต่อไปและไม่นานนัก เสียงของเขาก็ดังขึ้นปลายสาย คุณเพลงรัก มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ มีคนหรือสัตว์สปีชีส์ไหนคุกคามอีกหรอ ถึงคิดถึงผมทั้งที่เพิ่งแยกกันเมื่อครู่เองนะครับ เพลงรักลำบากใจอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังอย่างละเอียด <laughs> ถ้าเป็นเรื่องนั้น ฉันยังไม่รู้สึกลำบากใจเท่ากับเรื่องที่กำลังจะขอคำปรึกษาจากคุณเรื่องนี้เลยค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอครับ ถ้าผมช่วยแนะนำได้ ผมยินดีทำอย่างเต็มที่เลยครับ ฉันเพิ่งเจอบันทึกของเพื่อนรุ่นพี่ที่เพิ่งเสียชีวิต เป็นข่าวดังเมื่อเดือนก่อน คุณน่าจะจำได้ คดีพริตตี้จรัสศรี ฉันกลับมาเก็บห้องแล้วบังเอิญเจอพัสดุที่พี่จ๋าส่งมาถึงฉันแต่ฉันลืม เลยเพิ่งได้แกะอ่าน บันทึกนี้มันเปิดเผยเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับลัทธิแปลวิญญาณ คุณเคยได้ยินชื่อลัทธินี้ไหมคะ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ ชยศก็เงียบไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปจริงจัง ครับ แต่นอกจากหลักฐานชิ้นนี้ คุณเพลงรักมีข้อมูลอะไรอีกที่บอกถึงการกระทำของรัชตะหรือมาริสาบ้างหรือเปล่าครับ
สองดวงไว้ ให้มาเจอกันในตอนนี้ รักเธอคนนี้เพียงผู้เดียว เส้นทางแสนไกลที่เดินทาง เพื่อมาพบเจอเธอคนนี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา ฟ้าลิขิตให้ฉันมาเจอเธอ เดินทางแสนไกล มาเจอเธอในตอนนี้ เส้นได้ที่มองไม่เห็น พาฉันมาเจอเธอ สัญญาจะอยู่ด้วยกัน ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ทุกที่ที่เธอไป สัญญาที่มองไม่เห็นพาฉันมาเจอเธอ เดินทางแสนไกล มาเจอเธอในตอนนี้เส้นได้ที่มองไม่เห็นพาฉันมาเจอเธอ สัญญาที่อยู่ด้วยกันฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ทุกที่ที่เธอไป สัญญาที่มองไม่เห็น พาฉันมาเจอเธอ เดินทางข้ามผ่านโชคชะตา เพื่อมาเจอเธอในตอนนี้ และเธอคือคนที่ฉันตามหา โชคชะตาพาฉันมาเจอเธอ เดินทางแสนไกล เจอเธอในตอนนี้ สิ่งใดที่มองไม่เห็น พาฉันมาเจอเธอ